นี่คือ guideline ของลายเส้น
คิ้วของชีก่อนตอนแรกตอนที่มาเป็นคิ้วสดเนี่ยค่ะแล้วเราก็จะถามลักษณะนิสัยว่ามันตรงกับตามตำราที่เราเรียนมาไหมที่
แล้วก็มาอีกทีนึง แต่ก็ไม่รู้จะมาไหมเนาะเพราะว่าผิวตัวเองอะดีมาก อาจจะไม่ต้องเติมใช่ไหมคะ
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
ก็พบกับชีหน้าสดแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคิ้วบางกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ชีจะมาสักคิ้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าสักเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ วาดคิ้วเสร็จแล้วนะคะกำลังจะทายาชาเป็นคิ้วสิงนะคะ เพื่อ เสริมเกี่ยวกับเรื่องการรับทรัพย์นะคะ ให้ดู
ของลายเส้น
นี่คือ guideline ของลายเส้น <laughs> ชื่อ อันนี้ finish look นะคะ เสร็จแล้วให้ดู สองข้าง กล้องโฟกัสไหม ตอนนี้ชีก็อยู่กับอาจารย์พิมพ์แล้วนะคะ คนที่สักคิ้วให้ชีนะคะ ก็จะมาถามอาจารย์กันค่ะว่าดูโหงวเฮ้งยังไงให้เข้ากับหน้าของคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ของชีสักเป็นยังไงคะอาจารย์
อ่ะก็ของชีนะคะจะเป็นคิ้วที่เขาบอกว่าเป็นคิ้วสิงเนาะ สิงยังไงดูจากหัวคิ้วของชีก่อนตอนแรกตอนที่มาเป็นคิ้วสดเนี่ยค่ะแล้วเราก็จะถามลักษณะนิสัยว่ามันตรงกับตามตำราที่เราเรียนมาไหมที่เราสั่งมาไหมอย่างเงี้ยพอศึกษาพูดกันแล้วว่ามันตรงมันใช่อย่างงี้นะคะก็จะวาดคิ้วทีนี้คิ้วสิงเนี่ยจากตำรานะคะก็จะมีที่หัวคิ้วช่วงตรงนี้นะคะจากมุมคิ้วตรงนี้ลงไปนะคะ10องศาแล้วจากมุมคิ้วตรงนี้ไล่ลงมาที่หางนะคะ20องศาเนาะเรื่องความยาวก็จะเป็นปาดออกไปแบบนี้นะคะไม่ยาวมากแล้วก็ไม่สั้นเกินไปแบบนี้ค่ะ ก็เป็นคิ้วสวยรับทรัพย์แล้วก็เสริมโหงวเฮ้งเนาะ
<laughs> ค่ะ ก็ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวชีจะแปะเพจของอาจารย์นะคะ เอาไว้ข้างล่างคลิปนะคะ ก็ใครสนใจก็ทัก inbox ของเพจไปได้นะคะ <laughs> ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์พิมพ์มากค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ และนี่นะคะก็เป็นถ้วยรางวัลการันตีฝีมือของอาจารย์พิมพ์นะคะ ในการไปแข่งขันการสักคิ้วทำคิ้วเนี่ยที่ต่างประเทศนะคะ ก็จะเห็นว่าได้มาจากหลายประเทศมากๆเลย ก็ไว้วางใจได้ค่ะว่าสักไปแล้วสวยแน่นอนนะคะ ดูจากรางวัลค่ะ ค่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ คนที่เพิ่งเข้ามาดูก็กด Subscribe ให้ชีด้วยนะคะ